Audio Jungle.
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านครับ
อืม
สู่รายการดีๆ สาระดีๆ แบบนี้กับรายการ Smart Lifestyle นะครับ วันนี้นะครับในเรื่องราวของการลดภาวะการอักเสบของเซลล์ หรือทำยังไงให้เราดูดีจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยเรามีเรื่องราวของเขาเรียกว่าสารทดแทนความหวาน ไม่ใช่หัวใจหรือว่าความรู้สึกนะครับ แต่เป็นเรื่องราวของสิ่งที่เรากำลังจะบริโภคลงไป เพราะว่าบางคนนี่มีปัญหาเกี่ยวกับเขาเรียกว่าน้ำน้ำตาลในกระแสเลือดบ้างก็ดี
อืม
หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะพี่หมอมา
อืม ใช่พูดถึงเรื่องนี้ก่อนว่าทำไมจึงเกิดสารทดแทนความหวานแทนน้ำตาลเกิดขึ้น
อืม
เหตุผลเพราะง่ายๆเลยนะครับเราก็คงจะรู้จักเรื่องราวของน้ำตาลที่มันสูงและเกิดปัญหาแล้วก็คนหลายคนที่มีปัญหาจากน้ำตาลที่สูงก็ต้องไปหาสารทดแทนความหวานจากน้ำตาลมาแทนในผลิตภัณฑ์ของอาหารทั้งหลายซึ่งเหตุผลก็เพราะว่าคนเหล่านั้นมีปัญหาเรื่องน้ำตาลสูงในเลือดหรือเบาหวานง่ายๆนั่นเอง
อืม อืม
นะเอาง่ายๆเลยนะแต่ว่าสารทดแทนความหวานแทนน้ำตาลไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะในคนที่เป็นเบาหวานเท่านั้นนะครับ
อืม
เอ่อเนื่องจากว่าน้ำตาลเป็นตัวการที่สำคัญที่สุดในการที่ทำให้เซลล์ของร่างกายเกิดการเสื่อมเหี่ยวแก่และรวมไปถึงการเกิดมะเร็งด้วยหลายคนไม่รู้นะ
อืม
ว่าความหวานถึงน้ำตาลนี่แหละทำให้เป็นยาพิษที่ดีชนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในศาสตร์
อืมอืม
Anti Aging นี่นะครับนะสารที่ทำให้เราเกิดความแก่และเอ่อเกิดปัญหาการเสื่อมเป็นอันดับต้นๆเนี่ยอย่าเพิ่งเป็นว่าโทษอนุมูลอิสระนะ
อืม
น้ำตาลนี่แหละอันดับหนึ่งเลยนะเหตุผลว่าอะไรเพราะว่าอนุมูลอิสระบางทีเรากินมั่งเราไม่กินมั่งสารพิษสารเคมีปนเปื้อนมันก็อาจจะไม่ได้เยอะถูกไหมแต่สิ่งที่เรากินทุกวันสม่ำเสมอและมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ทุกๆวันคือน้ำตาล
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ว่าการบริโภคแป้งและน้ำตาลมันสูงขึ้นกินอย่าลืมว่าน้ำตาลคือแป้งนะไม่ใช่น้ำตาลทรายอย่างเดียวนะ
อืม
นะคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปไออาหารหีบห่อขบเคี้ยวสนง snack อะไรทั้งหลายเนี่ย น้ำตาลไหมอ่าลองคิดง่ายๆ coffee break coffee break พูดอยู่แล้ว coffee ก็คือกาแฟก็มีน้ำตาล
ครับ
แล้วก็ coffee break กินกับอะไรก็กินกับเค้กกินกับขนมกินกับคุกกี้กินกับขนม อะไรทั้งหลายก็คือน้ำตาล
อืม
นะเวลา พวกออฟฟงออฟฟิศเดินไปตาม ท้องถนนกินข้าวเสร็จปุ๊บซื้อของตามริมถนนเนี่ยอะไรแป้งและน้ำตาลทั้งนั้นเลยดังนั้นผลิตภัณฑ์ของแป้งและน้ำตาลมันสูงขึ้นเรื่อยๆน้ำตาลที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมีการบริโภคกันมากขึ้นเรื่อยๆก่อให้เกิดปัญหาคือน้ำตาลเหล่านั้นไปกระตุ้นการอักเสบของร่างกายทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในศาสตร์ชะลอวัยจึงเริ่มที่จะมีการรณรงค์ที่จะงดการบริโภคแป้งและน้ำตาลลงอย่างมหามหาศาลเลยทีเดียวในผักผลไม้ที่เราบริโภคเนี่ย
อืม อืม
ไม่ใช่มีแต่วิตามินกับเกลือแร่นะ
อืม
มันมีคาร์โบไฮเดรตด้วย แล้วคาร์โบไฮเดรตอันนี้เนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดดี เพราะว่ามันมีใยอาหารนะเพราะฉะนั้นน้ำตาลที่ดีเนี่ยคือน้ำตาลที่อยู่ในแหล่งธรรมชาตินี่แหละ
อืม
โดยที่ไม่ผ่านการแปรรูป ยิ่งผ่านการแปรรูปขัดสีมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่น้ำตาลเหล่านั้นยิ่งก่อให้เกิดปัญหาต่อร่างกายมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอาล่ะ
อืม ครับ
นอกจากการที่จะลดการบริโภคแป้งและน้ำตาลลง ไม่ว่าจะเป็นผัก เป็นเอ่อไม่ว่าจะเป็นข้าว เป็นแป้ง เป็นขนม เป็นอาหารแปรรูปนู่นนี่นั่นแล้วนี่นะครับ หลายคนก็เริ่มเอาสารทดแทนความหวานแทนน้ำตาลมาใช้ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันทีละตัวนะครับนะ ตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของแอสปาร์แตมนะครับ แอสปาร์แตมเนี่ยนะครับ ตัวแอสปาร์แตมเนี่ยเป็นสารทดแทนความหวานที่ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยคุ้นเคยมานานอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นเป็นซองนะครับ เป็นซองเรียกว่า มีมีหลากหลายยี่ห้อนะ หรือในผลิตภัณฑ์น้ำอัดลมที่เป็นกระป๋องที่แบบว่า zero zero อะไรพวกอย่างนี้นะครับนะ ซึ่งเราหลายคนที่เคยบริโภคก็จะบอกว่า มันมันเหมือนมันหวานนะ แต่มันไม่เหมือนน้ำตาลทรายยังไง ก็ยังรู้สึกชอบน้ำตาลทรายมากกว่านะคือรสชาติมันไม่ได้แต่ว่าโอเคล่ะ
อืม ครับ
สารพวกนี้เนี่ยเมื่อเราทานเข้าไปแล้วมันให้ความหวานเหมือนน้ำตาล แต่ไม่สามารถให้พลังงานเหมือนน้ำตาลได้
อืม
ไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลิน ไม่ก่อให้เกิดน้ำตาลสูงในเลือดนั่นคือข้อดี แต่ข้อเสียคือสารพวกนี้เนี่ยเป็นสารเคมี
อืม
นะเป็นสารเคมี ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราบริโภคไปแล้ว เราพบว่าระยะยาวตัวแอสปาร์แตมเนี่ยมีปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่ามันทำให้สมองเสื่อม และทำให้ระบบ การทรงตัวของร่างกายเนี่ยสูญเสียไปทำให้ระบบประสาทเสื่อมทำให้เกิด ปัญหาต่อต่ออวัยวะอื่นๆนะในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบางสายการบินบางแห่งนี่นะมีข้อห้ามเลยนะว่าถ้านักบินคนไหนเนี่ยกินสารชดเชยความหวานในน้ำตาลคือกลัวอ้วนไงอ่ะกินในพวกนี้แล้วก็ไม่ให้เป็นนักบินเด็ดขาด
อืม อืม
ในเมืองนอกนอกจากมีแอสปาร์แตมแล้วยังมีสารที่ชื่อว่าซูคราโลสซูคราโลสนี่มีหลายยี่ห้อ
อืม
อย่างเช่นในเมืองนอกอาจจะมียี่ห้อสเปนด้าอะไรพวกอย่างนี้นะครับนะในเมืองนอกเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ซองน้ำตาลที่ที่เป็นน้ำตาลเทียมอะที่เขาใส่วางไว้คู่กับกาแฟเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็จะมีพวกแอสปาร์แตมมีซูคราโรสนะครับแล้วก็มีแซคคารินนะลองไปอ่านดูมันจะมีหลายยี่ห้อเลยนะครับส่วนผสมมันจะมีแอสปาร์แตมซูคราโรสแล้วก็แซคคารินทั้งหมดนี่นะครับนะเรียกได้ว่าจัดเป็นสารเคมีหมดเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวซูคราโลสเนี่ยซูคราโลสเนี่ยคือน้ำตาลเลยตัวน้ำตาลที่เอาเอาแร่ธาตุนะครับเอาแร่ธาตุฟลูออไรด์เนี่ยนะครับไปแทนที่ไปแทนที่
อืม อืม อืม
โมเลกุลบางส่วนของของน้ำตาล
อืม
ทำให้ร่างกายไม่รับรู้ว่ามันคือน้ำตาล พอมันไม่รับรู้ว่าเป็น
อันนี้น่ากลัวเนาะ
น้ำตาลเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากินเข้าไปมันเป็นน้ำตาลนะซูคราโลสชื่อมันบอกอยู่แล้วเป็นมาจากซูโครสเอ่อมันก็ไม่กระตุ้นให้น้ำตาลในเลือดสูงหรือกระตุ้นอินซูลินนะคือคนเบาหวานกินได้แต่ไอ้แร่ธาตุที่มันเอาไปแทนที่เนี่ยมันจะไปแย่งจับกับไอโอดีน ซึ่งทำให้ไทรอยด์ต่ำได้
อืม
ดังนั้นพอไทรอยด์ต่ำปุ๊บการเผาผลาญไม่ดีอ้วนตามมาดังนั้นกินน้ำตาลเพื่อไม่ให้อ้วนปรากฏว่าอ้วนจากไทรอยด์ต่ำแทนไม่ได้อ้วนจากการกินน้ำตาลนะ
อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่มีผลต่อระบบระระระบบฮอร์โมนของร่างกาย
ครับ
สรุปแล้วสารทดแทนความหวานแทนน้ำตาลที่ว่ามาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแอสปาร์แตมไม่ว่าจะเป็นซูคราโรสไม่ว่าจะเป็นแซคคารินเนี่ยมีใช้มานานนะเป็นร้อยร้อยปีก็ตามแต่ในระยะยาวเริ่มไม่แน่ใจว่าในหนูทดลองมันทำให้เกิดมะเร็งเกิดขึ้นได้ก็เลยเริ่มแบบว่าห่างหายไปแล้วก็มีตัวอื่นมาทดแทนที่มากกว่าก็เลยไปใช้ตัวอื่นแทนนะทีนี้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าสามตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารเคมีที่แบบดูแล้วไม่น่าไว้วางใจ
อืม อืม
นะแล้วบางทีเนี่ยเวลากินเราจะรู้สึกเลยมันปลาแรมปลาแรมมันดู
มันแปลก
มันดูไม่เป็นธรรมชาติอ่ะตัวที่ตัวที่เป็นสารธรรมชาติบ้างล่ะมีอะไรบ้างนะน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งใช้แทนได้คือน้ำผึ้งเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นน้ำตาลทรายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันยังมีความเป็นน้ำตาลอยู่นะเพราะฉะนั้นร่างกาย
อืม อืม ไอ้คนเป็นเบาหวานก็ไม่ควรทานเลยดิ
ก็ไม่ควรทานมันคือกินเยอะเกินไปก็ไม่ดีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะใช้แทนโอเคอันเนี้ยมันยังลดลงเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำตาลทรายก็ยังถือว่าพอโอเคแต่ว่ามันยังคือน้ำตาลทรายนะครับนะตัวถัดมาที่อยากจะแนะนำนะจริงๆแล้วเราก็แนะนำมาเรื่อยๆนะครับก็คือแล้วเมืองไทยเราก็มีด้วยนะ
อืม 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 ครับ
เป็นพืชธรรมชาติชนิดหนึ่งเมืองไทยปลูกได้รู้สึกเขาจะปลูกประมาณทางตอนเหนือของประเทศไทยทางเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
นั่นก็คือหญ้าหวานหญ้าหวานนี่นะครับมันเป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะแต่ตัวมันเนี่ยขึ้นเหมือนวัชพืชนะคือขึ้นเป็นพุ่มเป็นกอแล้วก็มีดอกมีอะไรด้วยคือต้นมันไม่เหมือนต้นหญ้านะแต่เราเรียกว่าหญ้าหวานนะต้นลักษณะคล้ายใบชาเลยนะแล้วเวลาทานเขาก็เด็ดใบมันมาเนี่ยแล้วมาตากแห้งเหมือนใบชาทุกประการเลย
อืม อืม อืม
แล้วพอตากให้มันก็เป็นสีน้ำตาลแบบดำๆเหมือนใบชาเหมือนกันแต่ใบจะใหญ่กว่าใบชาเล็กน้อยนะครับนะมีขายในเมืองไทยด้วยไม่แพงด้วยนะครับโลหนึ่งนี่สี่ห้าร้อยบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดโลหนึ่งนี่ใหญ่นะเพราะว่าเพราะว่ามันมันแห้งไงแล้วมันเบาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยโลหนึ่งโหกินบางคนเนี่ยกินได้เป็นปีเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเวลาใช้ทำยังไงเขาก็จะเอาหญ้าหวานเนี่ยมาต้มนะเอามาต้มต้มเสร็จปุ๊บน้ำของมันจะมีรสชาติหวานมากนะเรียกว่าต้มเคี่ยวมากเท่าไหร่ความหวานยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเขาก็เอาไอ้ตัวน้ำอันนี้นะมาเก็บใส่เอาไว้ในขวดนะแล้วเวลาเราจะใช้เราก็เอาตักส่วนที่เข้มข้นเหมือนทำน้ำเชื่อมอ่ะแต่ว่าเวลาที่มันต้มเคี่ยวเสร็จปุ๊บมันไม่เป็นน้ำเชื่อมนะมันเหมือนน้ำชาใสๆคนเหมือนชาแก่ๆอันนึงอ่ะสารตัวนี้ข้อดีคืออะไรรู้ไหม
อืม ครับ
ไม่ใช่น้ำตาลทรายเลยไม่ใช่น้ำตาลไม่มีองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
ดังนั้นเป็นสารธรรมชาติที่ให้ความหวาน ดูธรรมชาติไม่หวานแบบสารเคมีด้วยนะ
อืม
แล้วก็ไม่กระตุ้นระบบน้ำตรงน้ำตาลในเลือดแล้วก็ยังไม่มีผลบอกว่ามันเกิดพิษต่อร่างกายอวัยวะส่วนใดเลย
อืม
ดังนั้นในตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ อยากจะหลีกเลี่ยงการใช้น้ำตาลแต่มีข้อเสียอยู่อย่างนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าเราต้มทิ้งไว้นะเราเราเอาเก็บไว้เนี่ยแช่ตู้เย็นบางทีก็อยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมันก็จะบูด
ครับ เราก็เอาแต่พอประมาณก็ได้นี่
จะไปใส่สารกันบูดอีกก็ไม่แนะนำ
เออ
มันก็ให้ต้มเผื่อสักประมาณ สาม สี่ ห้า วันหมดแล้วต้มทีหมดแล้วต้มเอ่อต้มทีหน่อยแล้วกันนะแต่ว่ามันอยู่นานไม่ได้ขนาดแช่เย็นก็ยังอยู่นานไม่ได้นะมันก็จะเน่านะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกสิ่งคุณภาพธรรมชาติคุณภาพอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ช่วยป้องกันและชะลอการเสื่อมของร่างกายครับ
ครับ อืม นี่แหละครับคือเคล็ดลับดีๆนะครับบายพี่หมอมาศนะครับในเรื่องราวของสารทดแทนความหวานนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปเบรกก่อน เพราะช่วงหน้าสิก็น่าสนใจมีเรื่องราวของศัลยกรรมกับไม่ศัลยกรรมมาคุยกันว่าในเรื่องราวสองอย่างนี้นะครับมันมาสอดคล้องกันแล้วมันเหมาะกับใครบ้างแล้วทำอะไรยังไงได้บ้างเดี๋ยวมาฟังช่วงหน้าครับช่วงนี้ไปเบรกก่อนครับ
อืม อืม โอเค